Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง ตำนานรักสองภพ ในยามเช้าสดใส ที่แสงแรกของวันทอดกระจายลงบนผืนป่า เสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า เติมเต็มอากาศให้ดูมีชีวิตชีวา กัลยา หญิงสาวผู้มีจิตใจอ่อนโยนและรักในธรรมชาติ ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเดินเข้าป่า เขากำลังจ้องมองรอยเท้าบนดินเปียกน้ำและเพลิดเพลินกับความสงบรอบตัว ทันใดนั้น เสียงครวญครางของใบไม้ที่สั่นไหวและการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันในเงามืดของพุ่มไม้ทำให้กัลยารู้สึกถึงอันตราย เมื่อเธอหันกลับไป ก็พบว่าพญางูขนาดใหญ่กำลังโผล่ออกจากใต้ร่มเงาของต้นไม้ พร้อมกับสายตาแหลมคมและลิ้นขดเคี้ยวที่พร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกัน อัก เทพผู้สง่างาม ซึ่งออกมาชื่นชมธรรมชาติในยามเช้า กำลังเดินตามรอยแสงอรุณอยู่ไม่ไกลมากนัก เขาเห็นเหตุการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นในพริบตา ด้วยความรวดเร็วและความห่วงใยที่แฝงไว้ในทุกย่างก้าว อักก้าวเข้ามาในวงแหวนของความตึงเครียดนั้น พร้อมกับยืนหยัดเผชิญหน้ากับพญางู อย่ากลัวไปเลย เสียงของอักดังก้องในความเงียบของป่า เขายื่นมือไปหยิบกิ่งไม้ที่ลอยอยู่ใกล้ๆ แล้วใส่ไปมาที่พญางูด้วยความเด็ดขาด พญางูจ้องมองด้วยดวงตาที่คมกริบ ก่อนจะหวนกลับเลื้อยห่างออกไปในพุ่มไม้ กัลยาอุทานด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ขอบใจท่านมากจริงๆเลยนะ ที่ช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ น้ำเสียงของนางผสมผสานความกลัวและความขอบคุณเข้าด้วยกัน ขณะที่เธอยังคงสั่นคลอนจากเหตุการณ์นั้น อักยิ้มอ่อนโยนและกล่าวว่า ไม่เป็นอะไรหรอก ข้ามองเห็นและไม่อาจปล่อยให้เจ้าต้องเผชิญกับอันตรายเพียงลำพังได้หรอกนะ เขายื่นมือเข้ามาช่วยกัลยาให้ยืนตรงขึ้นอีกครั้ง หลังจากความตึงเครียดคลายลง กัลยาและอักเริ่มต้นพูดคุยกันอย่างใจเย็นในบรรยากาศของป่าที่คืนกลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง กัลยาพูดขึ้น ข้าชื่อว่ากัลยา ขอบคุณท่านมากที่มาช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ในวันนี้ อักตอบอย่างอ่อนโยน ข้าชื่ออัก ยินดีที่ได้ช่วยเหลือเจ้า ความงามของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่าทุกชีวิตในป่าดูมีชีวิตชีวาขึ้น บทสนทนาดำเนินไปพร้อมกับเสียงกระซิบของลมและการโบกสะบัดของใบไม้ กัลยาเล่าว่า ข้าได้เดินทางเข้าไปในป่าทุกครั้งเพื่อมองเห็นความงามของธรรมชาติ แต่ว่าวันนี้ข้ากลับได้รับบทเรียนที่สำคัญและก็แสนคุ้มค่าเกี่ยวกับความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ อักกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ธรรมชาติมีทั้งความงามและก็ความท้าทาย เมื่อเจ้ามองเข้าไปลึกๆในทุกสิ่ง เจ้าก็จะพบว่ามันสอนให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น ทั้งคู่แลกเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก จนเวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง จากบทสนทนาในวันนั้น ความสัมพันธ์ของกัลยาและอักก็เริ่มพัฒนาลึกซึ้งขึ้น ความประทับใจในตัวกันและกันจุดประกายให้เกิดความใกล้ชิดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมา กัลยาและอักต่างพบว่าตัวเองต้องการที่จะพบกันอีกครั้ง ในทุกเช้าที่แสงแดดสาดส่องและเสียงน้ำไหลอันไพเราะในป่า ทั้งสองมักจะนัดพบกันที่ริมลำธารอันเงียบสงบแห่งนี้ ที่ซึ่งเสียงของน้ำและสายลมเหมือนเป็นพยานให้กับการแลกเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกของหัวใจ ที่ริมลำธารแห่งนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นนิรันดร์แล้วก็เรียบง่ายเลยนะเจ้าคะ กัลยากล่าวเบาๆ ขณะที่นั่งลงมองน้ำใสที่ไหลริน อักยิ้มตอบ ใช่ ที่นี่คือที่ที่ข้ารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แม้ว่าโลกของเราทั้งสองจะแตกต่างกัน แต่ที่นี่มันสามารถมัดรวมพวกเราไว้ให้อยู่ใกล้กันท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ในคืนหนึ่ง เมื่อดวงจันทร์เต็มดวงดาวประดับฟ้าและดวงดาวเผาแสง พื้นที่ริมลำธารในป่ากลายเป็นพื้นที่สำหรับความรักอันลึกซึ้งของทั้งสอง กัลยาและอักนั่งเคียงคู่กันบนฝั่งน้ำ ใต้แสงจันทร์ที่อ่อนละมุน เสียงของลมพัดผ่านใบไม้ และน้ำไหลเบาๆกลมกลืนกับความเงียบสงบของธรรมชาติ อัก กัลยากระซิบเบาๆ ด้วยเสียงที่แทรกซึมด้วยความอ่อนหวาน ทุกครั้งที่เจ้ามองเข้าไปในดวงตาของข้า ข้ามีความรู้สึกว่าหัวใจของข้าสัมผัสได้กับความรักที่แท้จริงของท่าน ราวกับว่าดวงดาวบนท้องฟ้ากำลังจะบอกเรื่องราวของพวกเรา อักจับมือกัลยาอย่างแน่นหนา และตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน กัลยา เจ้าก็คือแสงสว่างที่ข้าค้นพบในโลกมนุษย์ และเมื่อข้าได้พบกับเจ้า ข้าก็รู้สึกว่าความรักนี้ไม่มีขีดจำกัด แม้ว่าสวรรค์จะมีคำสั่งให้เราแยกจากกัน แต่ในใจของข้า ความรักที่มีให้กับเจ้าจะยังคงอยู่เสมอตลอดไปนะ ในทุกหยดน้ำที่ไหลผ่านริมแม่น้ำแห่งนี้ ข้ารู้สึกว่าเราได้เขียนบทกวีแห่งความรักที่จะไม่มีวันจางหายไปตลอดกาล กัลยาเผยความในใจด้วยเสียงที่อบอุ่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง อักยิ้มอย่างอ่อนโยน และทุกครั้งที่ข้ามองเห็นรอยยิ้มของเจ้า ข้าก็รู้สึกว่าความรักของเรามีพลังพอที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ในช่วงเวลานั้น ทั้งคู่จมอยู่ในความคิดถึงอนาคตที่เต็มไปด้วยความฝันและความรักที่บริสุทธิ์ พวกเขาได้พูดคุยถึงความหวังที่จะก้าวผ่านอุปสรรคที่จะถูกกำหนดโดยสวรรค์ในเบื้องหน้า เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มแสดงรอยอ่อนๆที่ขอบฟ้า ทั้งสองได้สัญญากันว่าพวกเขาจะพบกันอีกในทุกเช้าแสงแรกของวันที่กำลังสาดส่องลงมาที่ริมลำธารแห่งนี้ ในขณะที่แสงแรกของวันยังคงรินลงบนริมลำธารที่เป็นที่นัดพบประจำของกัลยาและอัก เรื่องราวแห่งความรักที่เบ่งบานในหัวใจของคนทั้งคู่กลับต้องเผชิญกับเงามืดแห่งความอิจฉาริษยาที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ ในวันหนึ่ง ในมุมมืดของพุ่มไม้ใหญ่ที่ทอดเงาลงบนฝั่งน้ำ พญางูอันแสนดุร้าย ซึ่งเคยปรากฏตัวในวันแรกที่เขาพบกัลยาในป่า ยังคงคอยจับดูความรักบริสุทธิ์ของคนทั้งคู่ ด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความหวงแหนและความอิจฉาริษยา พญางูผู้ซึ่งในใจลึกๆ ได้หลงรักกัลยาในวันที่เธอสู้ชีวิตจากอันตรายด้วยความอ่อนหวานของเธอเอง เมื่อเห็นเธอแลกเปลี่ยนความรู้สึกกับอัก เทพผู้สง่างาม ความรู้สึกในใจของพญางูก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธและความอิจฉาที่แสนทรมาน ในคืนหนึ่ง ขณะที่กัลยาและอักนั่งพูดคุยกันอยู่ริมลำธาร กัลยาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า อัก ทุกครั้งที่ข้ามาที่นี่ ข้ารู้สึกว่าธรรมชาติได้มอบความสงบ แล้วก็ทำให้ข้าลืมความเจ็บปวดที่บางครั้งโลกมนุษย์ได้มอบไว้ให้กับข้า อักหันมามองกัลยาอย่างอบอุ่น และทุกครั้งที่ข้ามองเห็นรอยยิ้มของเจ้า มันก็คือแสงสว่างที่ทำให้ข้าลืมความทุกข์ในสวรรค์ไปชั่วขณะหนึ่ง แม้ในบรรยากาศโรแมนติกแห่งความรักนี้ พญางูก็ยังคงแอบฟังทุกคำพูดของคนทั้งคู่อย่างลึกซึ้ง ในใจของมันกระซิบกับตัวเองด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าเคยหวังว่าข้าจะได้ดูแลเจ้าด้วยรักแท้ของข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น แต่ทำไมนะ เจ้าต้องมอบความรักนั้นให้แก่เขาด้วย พญางูคางเบาในความเงียบของป่า จากนั้นสายตาของมันก็เริ่มคดเคี้ยว และใจที่อัดอั้นก็เริ่มรังสรรค์แผนการขึ้น ในคืนต่อมาที่พระจันทร์เต็มดวง ลำธารแห่งความรักกลับแปรเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งความวุ่นวาย เมื่อพญางูแอบเลื้อยเข้ามาใกล้ฝั่งที่กัลยานั่งรออักอยู่โดยลำพัง เสียงลมเย็นพัดผ่าน คืนนี้ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นควรเป็นของข้า พญางูครางพร่ำในใจเมื่อเห็นว่ากัลยานั่งอยู่คนเดียวระหว่างที่รออัก พญางูจึงค่อยๆคลานเข้ามาอย่างแผ่วเบา ในขณะเดียวกันกัลยาก็เฝ้ามองไกลๆด้วยความคิดถึงที่มีต่ออัก โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะมีเงามืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านร่างอย่างสงบ ทว่าภายใต้เงามืดของต้นไม้ใหญ่ พญางูกำลังจับตามองเธอด้วยแววตาลึกลับ และเต็มไปด้วยความปรารถนา ทันใดนั้นพญางูก็เลื้อยเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว ก่อนที่กัลยาจะทันตั้งตัว เขาก็พุ่งฉกกัดลงที่ต้นแขนของเธอ ความเจ็บแล่นไปทั่วร่าง กัลยาตกใจสุดขีด ก่อนที่ร่างกายจะอ่อนแรงลง และดวงตาก็ค่อยๆปิดลงโดยไม่อาจต้านทานได้ เมื่อกัลยาฟื้นคืนสติ เธอพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ริมลำธารอีกต่อไปแล้ว หากแต่ถูกพามายังถ้ำลึกลับกลางป่า ผนังถ้ำเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยปกคลุม แสงจากกองไฟสลัวๆทำให้เธอพอมองเห็นชายร่างสูงสง่าผู้หนึ่ง ในอาภรณ์สีดำทองนั่งอยู่ไม่ไกลมากนัก เจ้าฟื้นแล้วหรือกัลยา เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น กัลยาสะดุ้ง รู้สึกถึงความหนักอึ้งในร่างกาย เธอพยายามขยับตัว แต่กลับรู้สึกอ่อนแรง ร่างสูงตรงหน้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ จนเธอสามารถเห็นใบหน้าคมคายที่แฝงไปด้วยมนต์สะกด ท่านเป็นใครกันหรือ ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ กัลยาถามเสียงสั่น ข้าคือพญางู เจ้าอาจเคยได้ยินชื่อข้าในตำนาน ข้ามองดูเจ้าอยู่ทุกค่ำคืน และก็เฝ้ารอวันที่จะได้เจอเจ้าเช่นนี้ เขาเอื้อมมือไปลูบเส้นผมของเธอเบาๆ อย่างทะนุถนอม กัลยาสะบัดหน้าหนี ท่านทำแบบนี้ทำไมกัน ได้โปรด ปล่อยข้าไปเถอะนะ พญางูแสยะยิ้ม ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปหรอกกัลยา เจ้าถูกลิขิตให้เป็นของข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น กัลยาหัวใจเต้นแรง เธอพยายามข่มความหวาดกลัว ข้าไม่ใช่ของผู้ใดทั้งนั้น ข้าขอร้องละ โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ พญางูมองเธอด้วยแววตาแน่วแน่ ข้ารอเจ้ามานานเหลือเกิน และข้าก็จะไม่มีวันปล่อยเจ้าเป็นของผู้อื่นเด็ดขาด คำพูดของเขาทำให้กัลยารู้ว่าเธอตกอยู่ในเงื้อมมือของสิ่งที่เธอไม่อาจหลบหนีได้ง่ายๆ การเจรจาไม่อาจเปลี่ยนใจพญางูได้ แล้วเธอจะทำเช่นไรต่อไปดี กัลยากัดฟันแน่น เธอรู้ว่าการขอร้องคงจะไม่มีผล จึงต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยสติปัญญา เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพยายามทำใจให้สงบ ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานกว่าเดิม ถ้าหากท่านต้องการให้ข้าอยู่ที่นี่จริงๆ ท่านควรจะให้ข้ามีอิสระบ้าง ข้าไม่อาจรักท่านได้หรอกนะ หากท่านเห็นข้าเป็นเพียงนักโทษเท่านั้น พญางูจ้องมองเธอ ราวกับกำลังชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มมุมปาก เจ้าอยากได้อิสระอย่างนั้นหรือ เจ้าคิดว่าข้าโง่พอที่จะปล่อยเจ้าให้หลบหนีไปได้อย่างนั้นหรอ ข้าจะไม่คิดหนี กัลยาเอ่ยเสียงมั่นคง แม้หัวใจของเธอจะเต้นระรัว แต่ข้าต้องการเพียงเวลาเท่านั้น เพื่อที่จะเรียนรู้ท่าน หากท่านต้องการให้ข้าอยู่กับท่านตลอดไป ท่านก็ควรจะปล่อยให้ข้าได้รู้จักตัวตนของท่านจริงๆ พญางูมองเธอด้วยความสนใจ แววตาของเขาฉายแววครุ่นคิด เจ้านี่ฉลาดนักนะกัลยา เช่นนั้นข้าก็จะให้เวลาเจ้า แต่จงจำเอาไว้นะ ต่อให้เจ้าคิดหนี ข้าก็จะตามหาเจ้าจนเจอ และก็จะนำเจ้ากลับมา ไม่ว่าจะต้องทำด้วยวิธีใดก็ตาม กัลยาฝืนยิ้มบางๆ ในใจเธอรู้ว่ายังมีหนทางเดียวที่เธอจะรอดพ้นจากเงื้อมือของพญางูได้ เธอต้องหาวิธีหลบหนีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป อักมุ่งหน้าสู่ริมลำธารตามเวลานัดหมาย ทว่ากัลยากลับไม่อยู่ที่นั่น มีเพียงรองเท้าของเธอที่ตกอยู่บนพื้นดิน อักรู้ทันทีว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติเป็นแน่ หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความวิตกกังวล เขาก้มลงเก็บรองเท้าของกัลยาขึ้นมา ก่อนจะสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างบนพื้น รอยเลื้อยของบางสิ่งที่ใหญ่โตผิดธรรมชาติ กัลยา อักตะโกนเรียก แต่ไร้เสียงตอบรับ เขาตัดสินใจตามร่องรอยนั้นเข้าไปในป่า เส้นทางคดเคี้ยวและมืดมิด ทว่าความเป็นห่วงที่มีต่อกัลยาทำให้เขาไม่เคยคิดย่อท้อ ในที่สุดเขาก็มาถึงปากถ้ำแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเถาวัลย์ปกคลุม และบรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นชื้นของดินและพืชป่า อักกำดาบของเขาแน่น แล้วสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไปด้านใน ภายในถ้ำกัลยากำลังเผชิญหน้ากับพญางู นางพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาปล่อยตัวนางไป แต่พญางูกลับยืนยันว่าเธอเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น กัลยา เสียงอักดังขึ้น พร้อมกับร่างของเขาที่ปรากฏตรงปากถ้ำ กัลยาหันขวับไปมอง อัก พญางูจ้องมองชายหนุ่มที่กล้าบุกเข้ามา แววตาของเขาแข็งกร้าวขึ้น กัลยาต้องเป็นของข้า อักกำดาบแน่น ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น การเผชิญหน้าระหว่างเทพผู้กล้าและพญางูผู้ทรงอำนาจกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เสียงดาบของอักแหวกอากาศเข้าปะทะกับพญางูที่ตอนนี้แปรเปลี่ยนร่างเป็นอสรพิษขนาดมหึมา เกล็ดสีดำมันวาวส่องประกาย สะท้อนแสงจากกองไฟภายในถ้ำ พญางูแผ่แม่เบี้ยสูง เสียงขู่คำรามกึกก้อง อักไม่หวั่นเกรง เขาพุ่งเข้าใส่ พญางูพ่นลมหายใจออกมา กลายเป็นสายลมแรง จนทำให้กองไฟดับมอด บรรยากาศภายในถ้ำมืดสนิท มีเพียงแสงจากสายฟ้าที่แลบผ่านปากถ้ำมาให้เห็นเงาตะคุ่มของทั้งสองที่กำลังปะทะกันอย่างดุเดือด สายฝนเริ่มโปรยลงมาจากฟากฟ้า ราวกับสะท้อนถึงพลังอันมหาศาลของการต่อสู้ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ ต้นไม้ไหวเอ็นราวกับถูกถอนราก กัลยาได้แต่เบิกตากว้าง มองดูการต่อสู้อย่างหวาดหวั่น พญางูฟาดหางอันทรงพลังของตนใส่อัก แต่ชายหนุ่มกลับกระโดดหลบได้อย่างหวุดหวิด เขารู้ดีว่าเขาไม่อาจเผชิญหน้าด้วยพละกำลังเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เขาจะต้องใช้ปัญญาและไหวพริบด้วย กัลยาเป็นมนุษย์ เจ้าจะพรากนางไปจากโลกของนางไม่ได้หรอกนะ อักตะโกนลั่น ฝ่ามือกระชับดาบแน่น ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นใคร ข้ารอคอยกัลยามานานแล้ว และข้าก็จะไม่มีวันยอมเสียเธอไปอีกเป็นอันขาด พญางูประกาศก้อง ก่อนจะใช้เวทมนต์ของตน เสกให้เถาวัลย์เลื้อยพันร่างของอักอย่างรวดเร็ว อักดิ้นรน แต่เถาวัลย์รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ กัลยาตะโกนด้วยความตกใจ อัก สายฟ้าแลบขึ้นอย่างสว่างวาบ คลื่นคลั่นไปทั่วท้องฟ้า ก่อนที่เสียงกึกก้องจะดังขึ้นทั่วป่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ พายุที่กำลังโหมกระหน่ำพลันสงบลงทันที เมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้าแตกกระจายออก เผยให้เห็นร่างของบุรุษผู้หนึ่งที่ลอยลงมาจากฟากฟ้า ดวงตาเปล่งประกายด้วยพลังแห่งทวยเทพ เขาคือพระอินทร์ เทพผู้ดูแลความสงบแห่งสวรรค์ ทั้งอักและพญางูต่างหยุดชะงัก การต่อสู้ของพวกเจ้าทำให้ฟ้าดินปั่นป่วน หากยังดื้อดึงต่อไปอีก ข้าจะลงทัณฑ์พวกเจ้าให้สาสมที่สุด พระอินทร์เอ่ยเสียงดังกึกก้อง พญางูจ้องมองเทพเบื้องหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ ข้ารักนาง เหตุใดข้าจะไม่อาจครอบครองนางได้ พระอินทร์ทอดถอนใจ ความรักที่แท้จริงต้องเป็นไปด้วยใจมิใช่การบังคับจองจำหรอกนะ อักสบตากับกัลยา แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น กัลยาสมควรได้เลือกเส้นทางของตนเอง พระอินทร์มองทั้งสองสลับกันไปมา ก่อนจะเอื้อมมือขึ้น ร่ายมนต์ลบล้างเวทพัฒนาการของพญางู เถาวัลย์ที่รัดร่างอักพลันสลายหายไป ท่านพญางู หากเจ้ารักนางจริง เจ้าต้องให้โอกาสนางได้ตัดสินใจเลือกเอง พญางูนิ่งเงียบก่อนจะเบือนสายตามองกัลยา ดวงตาของเขาฉายแววความเจ็บปวด ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับคำตอบของเจ้า กัลยา เจ้ารักข้าหรือไม่ กัลยาสูดหายใจลึก แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ข้าไม่สามารถรักท่านได้ พระอินทร์ทอดพระเนตรพญางูที่ยังเต็มไปด้วยความดื้อรั้น และอักที่แม้จะมีเจตนาดี แต่ก็กระทำผิดกฎของสวรรค์ พระองค์ถอดถอนหายใจก่อนจะกล่าวขึ้นด้วยสุรเสียงทรงอำนาจ พญางู เจ้ามีจิตใจโลภและก็ใช้กำลังบังคับผู้อื่น ความรักที่เจ้ามีต่อกัลยา หาใช่รักแท้ไม่ แต่เป็นเพียงความหลงใหลและอยากครอบครองเท่านั้น ข้ามิอาจให้อภัยเจ้าได้ พระอินทร์ชูพระหัตถ์ขึ้นเหนือพระเศียร พลันเกิดแสงสว่างเจิดจ้า พญางูร้องรั่น เมื่อรู้สึกถึงพลังที่ถาโถมเข้าใส่ ร่างกายที่สูงใหญ่และทรงพลัง เริ่มเล็กลงเรื่อยๆ เกศสีดำทองเริ่มจางลง กลายเป็นงูตัวเล็กที่ไม่มีอำนาจใดๆอีกต่อไป ข้าขอสาปให้เจ้ากลายเป็นงูเพียงธรรมดาเท่านั้น หมดสิ้นซึ่งอำนาจเวทมนต์ และจากนี้ไปเจ้าจะต้องไปเฝ้าสมบัติแห่งสวรรค์ในดินแดนอันไกลโพ้น และจะไม่มีวันได้พบกัลยาอีก พญางูเลื้อยไปอย่างอ่อนแรง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง บัดนี้เหลือเพียงความสิ้นหวังและความเศร้าสลด ก่อนที่สายลมแห่งสวรรค์จะพัดพาร่างของมันหายไปสู่ดินแดนที่ห่างไกลตามคำสาป แต่ยังไม่ทันที่อักจะได้โล่งใจ พระอินทร์กลับหันพระพักตร์มาหาเขา ส่วนเจ้า อัก แม้เจ้าจะมีเจตนาดีต่อกัลยา แต่เจ้าก็ฝ่าฝืนกฎของสวรรค์ เจ้าเป็นเทพ เจ้าย่อมรู้ดีว่าห้ามมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ แต่เจ้ากลับทำเช่นนั้น และยังใช้อารมณ์เข้าสู้ จนทำให้เกิดพายุโหมกระหน่ำสร้างความวุ่นวายไปทั่ว อักก้มศีรษะลง ข้ารู้ว่าข้าทำผิด แต่ข้าไม่เสียใจที่ข้าได้ปกป้องกัลยา พระอินทร์ทอดพระเนตรเขานิ่งๆ ก่อนจะตรัสขึ้น เจ้าจะต้องได้รับโทษเช่นกัน พระอินทร์ทอดพระเนตรอักที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า แม้ว่าเขาจะสำนึกผิด แต่การฝ่าฝืนกฎแห่งสวรรค์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ พระองค์ทอดพระเนตร พระองค์ทอดถอนพระทัย ก่อนจะเปล่งสุรเสียงทรงอำนาจ อัก เจ้าเลือกความรักเหนือหน้าที่ เจ้ายอมละทิ้งกฎแห่งสวรรค์เพื่อมนุษย์ผู้หนึ่ง นั่นคือความผิดที่ข้าไม่อาจละเว้นได้ อักกำมือแน่น ดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดหวั่น แต่เขายังคงเงยหน้าขึ้น ข้ายอมรับผิดทุกประการ แต่ขออย่าพาข้าไปจากกัลยาเลยนะ พระอินทร์มองลงมาอย่างแน่วแน่ ความรักของเจ้าทำให้เกิดอาเพศ ความสงบสุขของโลกมนุษย์และสวรรค์ถูกสั่นคลอนเพราะเจ้า เจ้าไม่อาจอยู่บนโลกมนุษย์ได้อีกต่อไปแล้ว สิ้นคำตัด ฟ้าก็คำรามกึกก้อง ร่างของอักค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น พายุโหมกระหน่ำพัดพาขึ้นสู่ท้องฟ้า กัลยาตะโกนสุดเสียง ไม่ได้โปรด อย่าพาเขาไปจากข้าเลย แต่ไม่ว่าเธอจะร้องไห้ฟูมฟายเพียงใด อักก็ถูกพัดหายไปสู่เบื้องบน พระอินทร์เหยียดพระหัตถ์ออกเบื้องหน้า แล้วบันดาลให้แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลไหลผ่านระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์ ข้าสร้างแม่น้ำนี้ขึ้น เพื่อกั้นระหว่างเจ้ากับโลกมนุษย์ อัก หากเจ้า ก้าวข้ามผ่านแม่น้ำนี้เมื่อใด เพลิงแห่งสวรรค์จะเผาผลาญเจ้าจนมอดไหม้ เจ้าจะไม่มีวันได้พบกัลยาอีก อักลืมตาขึ้น พบว่าตนเองยืนอยู่บนสวรรค์ หันมองลงไปยังโลกมนุษย์เบื้องล่าง ทอดสายตามองเห็นกัลยาที่กำลังทรุดตัวลงร้องไห้ริมฝั่งแม่น้ำ ขณะที่เขาเองยืนขึ้น อยู่ที่อีกฟากหนึ่งของสายน้ำอันกว้างใหญ่ กัลยา อักตะโกนเรียกเสียงสะท้อนก้อง กัลยาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตา เธอยื่นมือออกไปหาเขา อัก แต่ระหว่างพวกเขามีเพียงแม่น้ำที่เย็นเยียบ และลึกไร้ก้นบึ้ง กั้นขวางไม่ให้พวกเขาได้เคียงคู่กันอีกต่อไป อักกำหมัดแน่น เขาอยากข้ามไปหานาง แต่เมื่อก้าวเข้าไปใกล้ขอบแม่น้ำ ลำแสงสีทองก็พลันลุกโชนขึ้นตรงหน้า ความร้อนแผ่ซ่านจนทำให้เขาต้องถอยกลับ ข้าข้ามไปหาเจ้าไม่ได้อีกแล้ว อักกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ กัลยากัดริมฝีปากแน่น หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าจะรอ ถึงแม้จะไม่มีวันได้พบกันอีก ข้าก็ยังจะรักท่านตลอดไป อักยกมือขึ้นแนบอก ข้าก็เช่นกัน ไม่ว่าจะกี่พันปี ความรักของข้าก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ทั้งสองทำได้เพียงยืนมองกันจากคนละฟากฝั่งของแม่น้ำ สายลมพัดผ่าน เสียงคลื่นซัดกระทบฝั่ง ดังก้องเป็นดังเสียงแห่งโชคชะตาที่มิอาจฝืนได้ สองดวงใจถูกพรากจากกันตลอดกาล สายน้ำที่ไหลเอื่อยเฉื่อยเป็นสัญลักษณ์แห่งความห่างเหินและความเศร้าที่แทรกซึมในหัวใจของทั้งกัลยาและอัก กัลยาจึงต้องยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำในทุกๆวัน มองดูน้ำใสที่สะท้อนแสงดาว และกระซิบชื่ออักไปในสายลม ส่วนอักจากสวรรค์ก็ส่งแสงสว่างอันอ่อนโยนลงมา รับรู้ถึงความรักและความคิดถึงของเธอเสมอ ตำนานรักของกัลยาและอักจึงถูกเล่าขานต่อกันมาในทุกยุคทุกสมัย เป็นบทกวีแห่งความรักที่แท้จริง ที่แม้จะถูกแบ่งด้วยแม่น้ำแห่งความห่างเหิน แต่หัวใจของทั้งสองก็ยังคงสื่อสารและคงความทรงจำแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ไว้ตลอดกาล
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ